สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน วันนี้เก้าที่ผ่านมานะครับมีหวยลาวกับหวยฮานอย ฮานอยพิเศษนะครับสูตรที่เข้ามา เด่นบนเด่นบนล่างสองตัวล่างชุดเด่น ฮานอยปกติเข้าเด่นบนกับเด่นบนล่าง หวยลาวพัฒนานะครับเข้าเด่นล่างกับเด่นบนล่าง คลิปนี้เราอยู่กันที่ฮานอยปกตินะครับวันที่สิบธันวาคม หาสูตรด้วยกันนะครับ วันที่ผ่านมานะครับวันที่เก้าบนออกสี่สี่แปด ล่างศูนย์เก้า ก็มีเบิ้ลมีหามอยู่นะครับ สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้ามาสองสูตร เด่นบนเข้าเลขสี่ เด่นบนล่างก็เลขสี่ เด่นบนเข้าเลขสี่นะครับเลขสี่มาสองหลักก็จะเป็นหลักร้อยกับสิบบน เด่นบนล่างเลขสี่นะครับ เข้าสองหลักนะครับหลักร้อยกับสิบบน จริงๆแล้วนะครับเข้ามาอีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือสามตัวโต๊ดนะครับแต่มีเบิ้ลมีหามนะครับ ที่เข้ามาก็จะเป็นเลขแปดนะครับเข้าหน่วยบนแล้วก็เลขสี่มาสองหลัก หลักร้อยกับ สิบบน ในงวดวันที่สิบนะครับสูตรสามตัวโต๊ดจะใช้สูตรเก่านะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขแล้วก็สถิติของวันที่สิบธันวาคมกันเลยครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับไลน์แอดของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ แซด ดี เก้าเก้าห้า คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มีให้งวดละสองแนวทางนะครับสำหรับหวยลาวเป็นชุดนะครับกับสูตรปักหลัก แล้วก็ หวยฮานอยนะครับ ตอนนี้มีสองตัวนะครับฮานอยพิเศษกับฮานอย ปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ